พี่ๆทุกท่าน วันนี้เจ้าเงาะพามาชม แมงจีนูนนะครับผม นี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า นี่ เป็นไงบ้างครับ ต้นนี้มีกี่ตัวเอ่ย นี่เรามาดูกันนะครับ เก็บไปด้วยเลยดีกว่าเนาะ นี่เก็บไปด้วยเลยดีกว่า เดี๋ยวเขาจะบินก่อน ถ้าเรามัวแต่ถ่ายอยู่ไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะบินก่อนนะครับ มาดูวิธีการเก็บจับแมงจีนูนของเจ้าเงาะนะครับ นี่ต้องเบาๆนะครับ ถ้าเรารุนแรง เขาจะบินก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าต้นนี้จะมีสักกี่ตัวนะครับผม นะครับ นี่ อีกตัวหนึ่งนะครับผม ไหนละครับผม นี่ ถ้าเราทำแรงเขาบินแน่นอนครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ นี่มาดูกันว่านี่กี่ตัวแล้ว มา ไปต่อครับ ดูต้นนี้ว่าจะมีกี่ตัวนะครับผม ครับ ไหนละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีกี่ตัวนะครับ เมื่อกี้เจ้าเงาะเห็นอยู่ เราต้องหาองศาให้ดีๆนะครับ ถ้าองศาไม่ดีเขาก็จะบังอยู่กับใบไม้นะครับผม นี่ อันนี้คืออยู่ในป่านะครับผม เจ้าเงาะเข้ามาในป่าคนเดียวนะครับผม เพราะนายแม่เหนื่อยนะครับผม นายแม่ทำของแล้วเหนื่อยนะครับ ก็เลยบอกว่าขอพักนะครับผม อันนี้เจ้าเงาะก็เลยมาคนเดียวนะครับ โอ้ นี่ เดี๋ยวหลังจากปีต่อๆไปคงจะน้อยลงนะครับ เพราะว่าเขาก็เกิดการสูญพันธุ์นะครับ เพราะเราจับเขาทุกปีทุกปีนะครับผม พี่ๆ ปีที่แล้วมานี่คือเยอะ